สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ
เต็มๆ เจาะ บ่หาอย่างไรได้เจาะนี่ ตัก ตุ้ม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 
อาบน้ำให้สาวธันวาเนาะ ยังไง
เอาอย่าพายืนเด้อ
<laughs> อยากลุก มีแต่อยากลุกกันเนี่ย ไก่อยู่ไส ไก่กับกาบ เป็ดกับกาบ
อยู่ไส
เป็ดกับกาบอยู่ไส
อาบน้ำปอมปอมแปมแปม ตักน้ำเด้อ อาบให้พ่อเด้อ
ตื่นแล้วก็ยังอยากลุกเลยนี่ ข้อยอยากลุก
ไม่ได้ยังลูก บ่เอาลูก บ่เอา
บ่
อาบน้ำยามแลง เบิ่งดู เบิ่งมือดู มือเหี่ยวแล้วบ่ เออ น่ะ น่ะ
ปอมแปม ปอมแปม
เออ
เออ
เล่นน้ำแล้ว ตัวหน่อยเล่นน้ำแล้ว ตัวหน่อยเล่นน้ำปอมแปมแล้ว
สบายดี
สบายดีลูก สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงไว้ สบายดีป้าลุง อาบน้ำนำน้องธันวาเด้อป้าลุง
มาเล่นน้ำน้องเหนือเด้อ น้องเหนือพาอาบน้ำหน่อย เด้กระโดดเด้ ให้ห้ำหน่อยเด้ โอ้ย ให้กระซ้ำเนี่ย พาห้ำหน่อยมาเบิ่งตะเว็นตกดิน อาบน้ำเรียบร้อย ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อย ตาใสแป๊วเลย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ติ้งหน่อยหน่อยหน่อยติ้งติ้ง ติ้งหน่อยหน่อยหน่อยติ้งติ้ง ฟ้อนให้ป้าลุงเบิ่งบ่น่ะ ฟ้อนอีหยังเด่น สาละวัน ฟ้อนสาละวันบ่ หึ ฟ้อนสาละวันบ่ เบิ่ง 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 ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้องเอ้ย ข้าวเขียวงามอุ้มทุ่ม เขียวงามอุ้มทุ่มเลย มาแนมหาเอื้อยบ่ เอื้อยใส่เบ็ดกบกับพ่อ หามไปอยู่กับอีแม่สองคน นั่น พ่อกับเอื้อยมา เบิ่งปลาเด้อ พ่อเอาหัวปวกมาเกือ ยังโตน้อยอยู่ บัดใหญ่ก็มาฉิด เอาไปกิน โอ้ย บุยบีบุยบีอยู่ อุ้ย แนมเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งลูกข่อย แนมเบิ่ง แนมเบิ่งปลา <laughs> แสงแดดส่องหน้าเพิ่นพี่น้อง หน้าแดงต้องๆ โอ้ บุยบุยอยู่ กบก็มีเนาะ แมงน้ำหมวกบินเลาะบินเซิน อากาศดี เบิ่งหันหน่อยเด้อ ลุง พี่ เห็นปะ เห็นปะ เห็นคนไหนปะ แพงแม่อยู่ปะ แม่พามาเลาะ ไป ขึ้นเมือปะ ค่ำเลย ขึ้นเมือกันเด้อปะลุง พ้อกันอยู่เถียงนา เอาละ มันค่ำ มืดแล้วเด้นี่ สิมืดแล้วเด้นี่ ตะเว็นตกดินแล้วก็ถือว่ามืดเลย ยุงก็หลายบัดนี้ กลับมาฮอดเถียงมืดแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อกับลูกเพิ่นพากันป้อนข้าวกัน ป้อนข้าวแลงก็ป้อนสามมื้อเลยเด้อป้าลุงเอ้ย <laughs> เช้าเที่ยงแลง <laughs> คนน้อยนี่
เหาะเลย ไปที่ยังมาใส่เบ็ดเหาะแห้งเอาไว้
สวัสดีครับก่อน มาแล้ว มาแต่เที่ยว มาแต่เลาะแล้ว แม่พาเลาะจนมืดวันนี้ บายบายเลย เฮ็ดได้ เฮ็ดบายบายเลย เฮ็ดบายบายให้ป้าลุงเบิ่งดู บายบาย ให้ป้าลุงเบิ่งแน่ มา มา มาหากินข้าวกับหยังลูก อ้าม กินข้าวกับอีหยัง แต่กินข้าวกับหยัง
กับไก่เนาะ
ก็คือไผเนาะป้าลุง วันอาทิตย์จั่งสิตัดผมให้ เอาหัวโล้นอีก เอาเป็นเณรน้อยอีกแล้ว ป้าลุงสิว่าแหละ ตัดให้อีก ผมแหย่หูแล้ว ผมยาวแล้ว ตัดดูๆ ผมสิได้หนา
มามา
มามา
อาม
เพราะว่าคันป้อนข้าวเหนียวละถนัดอยู่ เพราะว่าคันป้อนข้าวอันนั้นน่ะ โอ้ย
ยังบ่ได้ดอก
<laughs>
เพิ่นไป
มื้ออื่นสิปั่นให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ย กินมื้อเที่ยงตอนนั้น มื้อนี้กินตับไก่อย่างเดียวเลยมื้อนี้ มื้ออื่นจั่งสิต้มไข่ ตับหมู ผักแครอท แล้วก็ฟักทอง ใส่ให้เพิ่นกิน
อันนี้เนี่ยเพิ่นมัก
ข้าวเหนียวนี่ โอ้ย สุดใจเลย
กินแล้วก็เล่นไว้นะ
อ้ำเอา อ้ำเอาเนาะ ไข่ขาวอันนั้นน่ะ ยิง โอ้ย น้ำนี่ น้ำนี่
อ่ะ น้ำ
กินน้ำหน่อยครับ สองเอื้อยน้อง สองเสี่ยวเพิ่นพากันอาบน้ำ
โอเค
แล้วละบ่ ไต้ไฟหน้าบ้านแน่ พอแล้ว มันมืด มันค่ำเลย
ช่วยจะกำกด
บ่เห็นดอก
และ
เออ กินตับไก่ แซ่บแซ่บ มื้อนี้กินตับไก่กับบักกล้วย
ไปกินข้าวแล้วเว้ย กินข้าวเหนียวแล้วจะแม่นว่าหาว
ที่นอนน้องเนยคือเปื้อนพี่น้อง ไปภาษา
ใส่ นั่งบ่นอน
นางก็บ่ได้เอาไปนอนเลยเนาะ เอามาปะไว้ในนี่แหละ
ตั้งบ่นอนนี่นะ เพราะว่านางนอนที่นอน นางบ่ได้นอนคือเก่า
โอ้ย นอนบัดสิได้นอนนิ่งๆๆ
กิ้งไปเรื่อย
กิ้งไปทั่ว ไปอย่างหนึ่งนั่งนอนง่าย
เบิดแล้ว
หมอนใบหนึ่งนางก็หลับไปเนาะ นอนง่าย ส่วนอาจารย์นอนไหนะ พอแล้ว พอแล้ว นั่งกินข้าวมาม่า พาลูกเข้ามาในเฮือนนะพี่น้องเอ้ย ยุงหลายหลายพี่น้อง พอป้อนข้าวแล้ว แล้วก็เอาข้าวมา เอื้อยยังเบิ่งละครเบิ่งหนังอยู่พี่น้องเอ้ย เหื่อออก ฮ้อนบ่ลูก จักหน่อยจะเข้าห้อง พอดาวยังเปิดได้อยู่ คันเปิดได้แล้วก็เปิดแอร์บ่ได้ ไฟบ่พอ ปิดได้แล้วก็ถือว่าได้ ເຮັດຫຍັງເດີ້? ເຮັດຫຍັງ? ມາແນ່ ມາແນ່ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໂອ້ ມື້ນີ້ໃສ່ຕະປູງເດີ້ ເພິ່ນມັກສີມ່ວງ. ຈັບນ້ອງນະ ເອົາມາ. ມື້ອື່ນຊິຕື່ນທັນ ພໍດາວໄປຢາມເບັດຊິບໍ່?
ມື້ນີ້ແຫຼະຊິໄປ.
ເອີ ໄປກາງຄືນແລ້ວກໍໄປຕອນເຊົ້ານຳ ໄປຕອນເຊົ້າໄປຢາມເບັດ. ເດີຄວາມເກັ່ງ. <laughs> ແມ່ຊາເມືອແລ້ວ.
ມັນໄມ່ຈັບ
ພໍ່ໃຫຍ່ມາເອົາແລ້ວ ແມ່ຊາ.
ມັນມີຂີ້ຝຸ່ນ ມັນມີຂີ້ຝຸ່ນນະ.
ເປີດບໍ່? ເປີດເພງບໍ່? ກາບໆເນາະ ເປີດເພງກາບໆເນາະ. ເປີດບໍ່? ໃຫ້ຈັກໜ້ອຍແມ່ເປີດໃຫ້.
ເຮັດດີໆແດ່ ຂາຊິໂຄ້ງນະ.
ຍຸງກັດຂາເພິ່ນຕຸ່ມໜຶ່ງ.
ຮະ?
ຊ່ອງສຸດນ້ອງພຸ້ນ. ເອົາຂີ້
ເບິ່ງອີກ.
ດູນ້ອງຮ້ອນ.
ເອີ ຮ້ອນຄືມື້ວານນີ້ ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
<laughs> ຫາຍແລ້ວ. ຢາກໄດ້ຫຍັງລູກ?
ເຫັນແຕ່ທັນວານີ້ນະ ໃນກ້ອງນັ້ນເດ້.
ຮະ? ສະຫວັດດີຄັບ. ຕູ້ໃສ່ເສື່ອໃສ່ໝອນ.
ກໍຄືເຈີເບິດ ຕອນໃດເຈົ້າຈັ່ງຊິນອນນະ?
ນອນໃສ?
ນອນນີ້ແຫຼະ.
ນອນໃສ?
ນີ້.
ນອນຢູ່ນອກນີ້.
ເອົາທີ່ນອນມາປູນະ.
ເອີ ທີ່ນອນນີ້ປູຫຼິ້ນ ໃຫ້ມັນນອນຫຼິ້ນກໍໄດ້.
ໃຫ້ມັນນອນຫຼິ້ນ. ຈຸ່ມຫຍັງນະ?
ອ່ະ ຄານລູກບັດນີ້ ຄານ. ດຽວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບກັນຄລິບໜ້າ. ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບໃຫ້ ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄືເກົ່າເດີປ້າລຸງ. ສະບາຍດີ ບາຍບາຍລູກ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍປ້າລຸງ ບາຍບາຍເດີປ້າລຸງເດີ. ພົບກັນມື້ອື່ນເຊົ້າ.